สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะพิมจะพาคุณผู้ชมค่ะมาพบกับธุรกิจตัวหนึ่งที่คงจะได้ยินชื่อกันบ่อยๆนะคะกับคำว่า Bill Point และตอนนี้พิมก็อยู่กับคุณวินแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณวิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการเส้นทาง เอส เอ็ม อี นะครับ ผมวินนะครับ เป็นตัวแทนจากบริษัท Viewpoint International จำกัดนะครับ
ค่ะแล้วคุณผู้ชมเนี่ยคงได้ยินกันเยอะๆแล้วนะคะกับคำว่า Bill Point พิมอยากทราบว่าคำว่า Bill Point คืออะไรคะ
แปลกใจไหมครับ
ค่ะ
Viewpoint นะครับ เป็นจุดชำระเงินออนไลน์นะครับ ที่เดียวในประเทศไทยนะครับ ที่สามารถรับชำระเงินได้แบบเรียลไทม์นะครับ เกินกำหนดถูกตัดก็ชำระได้นะครับ
อืมค่ะแล้ววันนี้ค่ะเราออกมาถ่ายกันที่ outdoor ค่ะทำไมถึงให้เราออกมาถ่ายภายนอกแบบนี้คะ
ก็จริงๆแล้วแปลกใจไหมครับ
ค่ะ
ว่าตรงนี้ตรงนี้นะครับคือบรรยากาศภายในมหาลัยรามคำแหงนะครับ ซึ่งได้รับความไว้วางใจนะครับจากเจ้าของร้านค้านะครับที่เขาเนี่ยได้มาเปิดสาขาจริงนะครับอยู่ที่มหาลัยรามคำแหงนะครับแล้วก็เป็นศูนย์ตัวแทนบริการแฟรนไชส์ด้วยตรงนี้นะครับอยู่หน้าคณะตึกบริหารภายในมหาลัยรามคำแหงเลย
ค่ะ
ซึ่งเราก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้มาเห็นบรรยากาศเนี่ยนะครับการทำงานจริงๆนะครับมากกว่าในห้องส่งนิดนึงนะครับผมตรง
งั้นพิมพ์อยากทราบแล้วค่ะว่า Bill Point เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้าง
จุดเด่นของ Viewpoint นะครับคือเรื่องของการชำระเงินได้แบบ Real Time นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราได้พัฒนานะครับเอาเทคโนโลยีสูงสุดเข้ามาใช้นะครับคือเทคโนโลยีเช่นเดียวกับของธนาคารนะครับคือรับส่งข้อมูลกันแบบ
ค่ะ
one by one เลยทีเดียวนะครับ
และนอกจากนี้ค่ะ Bill Point ยังมีข้อที่แตกต่างจากจุดชำระเงินอย่างอื่นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในลักษณะบริการเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับที่แตกต่างก็คือเรื่องของเทคโนโลยีที่ผมได้เรียนไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับซึ่งเราเนี่ยครับจะหมายเรื่องของยอดขายของหน้าร้านด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราเนี่ยได้เปิดโอกาสให้กับนักลงทุนเข้ามาร่วมลงทุนนะครับเป็นแฟรนไชส์นั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะงั้นพี่วินเนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่ชมรายการหรือว่าคนที่อยากจะลงทุนบ้างไหมคะ
ตรงนี้นะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับที่ว่ามีหน้าร้านเดิมอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับมีพนักงานประจำสาขาอยู่แล้วนะครับอยากได้รายได้เพิ่มนะครับตรงนี้สามารถทำได้นะครับด้วยด้วยจุดชำระเงิน Viewpoint นี่เอาเข้าไปเสริมนะครับตรงนี้นะครับผมขอรับประกันนะครับว่าจะไม่รบกวนกับธุรกิจเดิมที่มีอยู่เลยแม้แต่เพียงนิดเดียวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันจะง่ายนะครับแล้วก็เพิ่มช่องทางสามารถเรียกลูกค้าเข้าร้านได้ด้วยตรงนี้นะคืรับถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะครับก็อยากให้ติดต่อผ่านเบอร์โทรตามข้างล่างเนี่ยนะครับผมเข้ามาทางรายการได้นะครับ
อ ม อืม ค่ะ และสำหรับเรื่องที่มาจัดกิจกรรม Activity Outdoor แบบนี้ค่ะสาขาอื่นเนี่ยจะได้รับบริการแบบนี้ไหมคะ
อ๋อเช่นเดียวกันครับขึ้นอยู่กับเวลานะครับวันและก็เวลาและก็ความสะดวกของแต่ละสาขาซึ่งการจัด activity ต่างๆเนี่ยก็ต้องดูที่หน้าสาขาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาด ศูนย์การค้าในโรงเรียนก็จะจัดไม่เหมือนกัน
ค่ะสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าพี่วินเนี่ยบอกพิมพ์ว่าจะมีสิทธิพิเศษให้กับท่านผู้ชมด้วยนั่นคืออะไรคะ
ซึ่ง วันนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับรายการเส้นทาง เอส เอ็ม อี นะครับที่ติดต่อเข้ามาภายในรายการเนี่ยนะครับทางเรานะครับ ลดค่าใช้จ่ายในการลงทุนให้หนึ่งไทยนะครับผมซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถดูได้จาก ดับเบิลยู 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 นะครับ viewpoint system dot com ตามที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ
ค่ะเป็นสิทธิพิเศษที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่วินมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมพิมพ์อยู่กับ Viewpoint สาขามหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะและก็อยู่กับผู้ที่ดูแลสาขานี้ค่ะพี่ตู้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ตู้ดูแลสาขานี้มานานหรือยังคะ
อ่าประมาณสี่สี่เดือนได้แล้วครับผม
อืมค่ะแล้วการตอบรับจากลูกค้าค่ะเป็นยังไงบ้าง
อ่าสำหรับที่นี่นะครับก็อ่าลูกค้าก็ตอบรับดีนะครับเพราะว่าอ่าเป็นจุดชำระเงินด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นศูนย์บริการลูกค้าด้วยนะครับบริการลูกค้าแฟรนไชส์
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับผม
แล้วคิดว่าทำเลแบบนี้ค่ะจะคืนกำไรให้กับผู้ที่เปิดสาขาได้เยอะไหมคะ
เอ่อสำหรับทำเลที่อยู่ในที่ชุมชนอย่างนี้นะฮะก็อ่าน่าจะประมาณสักหนึ่งปีฮะน่าจะคืนทุนแล้วฮะ
แล้วหลังจากที่เปิดมาเนี่ยผลตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าผลตอบรับดีเลยครับผมเพราะว่าตรงนี้นะครับอยู่ในที่ชุมชนด้วยแล้วก็ของเราเนี่ยเปิดเป็นอ่าจุดชำระเงินนะครับแล้วก็ยังเป็นศูนย์บริการลูกค้าแฟรนไชส์ด้วยครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
แล้วที่ทำเลแบบนี้ค่ะคิดว่าจะคืนกำไรให้กับผู้ที่เปิดได้ไหมคะ
อ่าสำหรับทำเลที่อยู่ในที่ชุมชนนะครับผมอ่าอย่างอย่างที่นี่ก็อยู่ในมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
ค่ะยังไงวันนี้พิมพ์ต้องขอบคุณพี่ตู้มากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ